การจัดตั้งศูนย์บริการจดทะเบียน เบ็ดเสร็จนะครับที่ในกรุงเทพมหานครนะครับซึ่ง วันนี้ทางกรุงเทพมหานครนั้นก็จัดไว้ที่ หก หกศูนย์ด้วยกันนะครับ ก็มีที่นี่นะครับแล้วก็มีที่ รามอินทรานะครับมีที่มีนบุรี ก็สวนลุมพินีแล้วก็ที่บางบอน แล้วก็ ทวีวัฒนาครับก็วันนี้สภาพทั่วไปก็เรียบร้อยดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่าวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายวันนี้ท่าน รองปลัดกระทรวงแรงงานก็มาท่านอธิบดีกรมการจัดหางานก็มานะครับรวมทั้งท่าน ผู้แทนของกทมนะครับแล้วก็ท่านอธิบดีกรมการปกครองของกระทรวงมหาดไทยก็มาร่วมกันดูในวันนี้นะครับ ที่สำคัญที่เราเน้นย้ำมาโดยตลอดแล้วก็ศูนย์นี้ก็ ดำเนินการตาม ศูนย์ต่างๆที่เราเปิดไปแล้วจำนวนจำนวนแปดจังหวัด แปดจังหวัด แปดศูนย์นะครับก็ เราเน้นย้ำในเรื่องของการลดขั้นตอนของการปฏิบัติงานการลดเวลาแล้วก็การลดค่าใช้จ่าย แล้วก็จะต้องมีการโปร่งใสด้วย ครับก็ วันนี้ผมอยากจะเรียนอีกนิดนึงนะครับว่า ขณะนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการมาตรการของการ ผ่อนปรน นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็อยากจะ ฝากไปยังผู้ประกอบการและนายจ้างนะครับว่าหากท่านมี ลูกจ้างแรงงานต่างๆเนี่ยที่ที่อยู่ในความดูแลของท่านก็ ให้นำออกมาจดทะเบียนให้ถูกต้องซะนะครับเพราะว่าเราก็มีเวลาที่จำกัดที่จะให้กับพวกท่านนะครับเพราะหลังจากนี้แล้วก็คงจะต้องมีการบังคับใช้กฎหมาย อย่างเข้มงวดต่างๆนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากเรียนไปในส่วนอื่นด้วยเช่น ในส่วนที่ จะมาหาผลประโยชน์อะไรต่างๆจากแรงงานแต่พวกนี้ก็ก็อย่าได้ทำนะครับเพราะตอนนี้ก็เริ่มมีข่าวมาแล้วนะครับ และนอกจากนั้นก็ในในส่วนที่ ที่อยากจะฝาก ถึงพวกเราที่จะต้อง ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับในในในเรื่องนี้ออกไปว่า รีบ นำ แรงแรงงานต่างๆที่อยู่ในความดูแลของท่านนั้นได้ได้ มาดำเนินการให้ถูกต้องนะครับ ความร่วมมือต่างๆนั้นขณะนี้เราได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการต่างๆอย่างดียิ่งเลยนะครับทั้งในส่วนของ ส่วนราชการใน ในในใน ในส่วนของที่เราเราทำงานร่วมกันไม่ว่าจะเป็น กระทรวงแรงงานกระทรวงมหาดไทยนะครับกระทรวงยุติธรรม นะครับกระทรวงสาธารณสุขนะครับตลอดจน ในท้องที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นจังหวัดหรือว่าในเขตของกรุงเทพมหานครนะครับเรื่องนี้ และและที่สำคัญก็คือได้รับได้ได้รับความร่วมมือจากต่างประเทศด้วยคือประเทศเพื่อนบ้านที่มีแรงงานของเราไม่ว่าจะเป็นทางสปป.ลาวทางกัมพูชาหรือทางประเทศเมียนมานะครับ
มีอ่ามีนายจ้างเขาให้ขยายเวลาผ่อนผันออกไปมากกว่า
ก็กำลังพิจารณากันอยู่นะครับครับเรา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 ต้องไปดูรายละเอียดว่าเวลาที่เรามอบให้หกสิบวันนั้น มี มีความจำเป็นที่จะต้องขยายออกไปหรือไม่นะครับเพราะเราเราต้องดูรายละเอียดว่า แต่มันมันมีขั้นตอนอยู่เยอะนะครับที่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 เราต้องดูแต่ว่าถ้ามันจำเป็นจริงๆก็เราอาจจะต้องมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งครับ
อันนี้ถ้าเกิดมีการครบกำหนดกรอบเวลาแล้วยังนายจ้างยังไม่มาพาลูกจ้างมารายงานตัวนี้เราจะต้องดำเนิน การทางกฎหมายอย่าง
เรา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 ต้องมาทบทวนอย่างที่ผมกราบเรียนให้ทราบนะครับว่ามีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าเราเราก็ต้องมีขีดจำกัดนะฮะถ้าเกิดว่าไม่สามารถที่จะ นำมารายงานตัวหรือนำมาจดทะเบียนได้นั้นก็ จำเป็นหรือจะเป็นมากจะเป็นน้อยประการใดแต่ว่าถ้าถ้าถึงจุดหนึ่งแล้วเราก็คงต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มที่นะครับ